สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมได้เอาบทความดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว บทความในวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นเกิดใหม่อย่างเวียดนามนะฮะ โดยมุมมองของดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะครับว่าเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้ผมได้นำบทความของดอกเตอร์นิเวศน์มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากที่จะต้องการอัปเดตตลาดรายวันเนี่ย ทางช่อง Money Hero เนี่ยเรามีรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับของอาจารย์ออฟก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็แน่นอนครับ หลังจากนี้ไป สำหรับคำว่าผมนะฮะ นั่นก็จะหมายถึงดอกเตอร์นิเวศน์ซึ่งเป็นผู้เขียนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในฐานะที่เป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไทยและเวียดนาม ผมเองได้ติดตามดูผลงานของตลาดทั้งสองแห่ง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ ดัชนีตลาดหุ้นและตัวหุ้นที่จดทะเบียนในตลาด และก็แน่นอนว่าก็เปรียบเทียบผลงานพอร์ตหุ้นทั้งสองพอร์ตของผม ว่าพอร์ตไหนมีผลตอบแทนที่ดีกว่ากัน และมองด้วยว่าอนาคตพอร์ตไหนน่าจะมีโอกาสในการเติบโตมากกว่าด้วย ในการเปรียบเทียบนั้น ผมจะดูดัชนีหุ้นของทั้งสองแห่งเป็นหลัก ตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์ของเวียดนามเพิ่งจะเปิดในปี สองพัน และเนื่องจากเป็นตลาดเปิดใหม่ การเก็งกำไรจึงน่าจะรุนแรงมาก ดัชนีตลาดวิ่งจาก หนึ่งร้อย จุด ขึ้นไปสูงสุดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุด หรือประมาณ สิบเอ็ด เท่าภายใน เจ็ด ปี และนั่นเกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปี สองพันเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าเป็นฟองสบู่ลูกแรกของเวียดนาม ในช่วงเวลาเดียวกันดัชนีตลาดหุ้นไทยเองก็ปรับตัวขึ้นสูงสุดจากประมาณ สองร้อย จุด ซึ่งเป็นดัชนีต่ำที่สุดหลังวิกฤตปี สี่สิบ หรือว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กลายเป็นประมาณ เก้าร้อยสิบ จุด ในช่วงปลายปี สองพันเจ็ด เหมือนกัน จากปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ดัชนีหุ้นไทยและเวียดนามปรับตัวสูงขึ้นสูงสุดหลังจากปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ดัชนีตลาดทั้งสองแห่งก็ประสบวิกฤตปี สองพันแปด หรือวิกฤตซับไพรม์ที่เกิดขึ้นในอีกประมาณ สิบ ปีต่อจากวิกฤตต้มยำกุ้ง ดัชนีหุ้นไทยตกลงมาต่ำสุดประมาณ สี่ร้อย จุด ในปลายปี สองพันแปด และตลาดหุ้นเวียดนามก็ตกลงมาเหลือเพียง ส องร้อยห้าสิบ จุด ในต้นปี สองพันเก้า เช่นเดียวกัน การตกลงมาของตลาดหุ้นไทยนั้น คิดแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนวิกฤต แต่ถ้าคิดจากจุดสูงสุดก็จะประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีของเวียดนามนั้น เนื่องจากตกลงมาจากจุดสูงสุดที่เป็นฟองสบู่ ดัชนีตลาดจึงตกลงมาแรงถึงประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวของตลาดทั้งสองแห่งก็รวดเร็วมาก เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าวิกฤตครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นวิกฤตเทียมที่เกิดจากวิกฤตของอเมริกาและส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยและเวียดนามไม่มาก ดังนั้นดัชนีของทั้งสองตลาดก็จะปรับตัวขึ้นแบบ V-shape คือขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายในระยะแค่ไม่กี่เดือน ดัชนีตลาดหุ้นไทยวิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนับจากปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบแปด เป็นเวลาเกือบ สิบ ปี ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปรับตัวสูงขึ้นสูงสุดใหม่หรือ All Time High ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จุด ในเวลาใกล้เคียงกันคือห่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามก็ทำไฮใหม่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนแล้ว ดัชนีหุ้นไทยให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดหก เท่าในระยะเวลา เก้า ปี หรือถ้าคิดเป็นผลตอบแทนทบต้นก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ตลาดเวียดนามให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดแปด เท่า หรือคิดเป็นผลตอบแทนทบต้นประมาณ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าผลตอบแทนในระยะยาวช่วงหลังซับไพรม์ของทั้งสองตลาดนั้นดีพอๆกันและดีเลิศในประวัติศาสตร์ และเมื่อครบรอบ สิบ ปีของวิกฤตครั้งก่อน วิกฤตครั้งใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ หรือประมาณ สิบสอง ปีนับจากซับไพรม์ก่อนที่จะเกิดวิกฤตนั้นทั้งตลาดหุ้นไทยและเวียดนามก็ต่างอยู่ในช่วงเหงาหงอย และหุ้นที่ขึ้นสูงสุดก็ทยอยตกลงมาประมาณ สอง ปีแล้ว ดัชนีตลาดช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า ของหุ้นไทยนั้นอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด ในขณะที่ดัชนีหุ้นเวียดนามนั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า จุด โดยที่ดัชนีหุ้นไทยนั้นลดลงจากจุดสูงสุดประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีหุ้นเวียดนามลดลงประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโควิด สิบเก้า ตอนต้นปี สองพันยี่สิบ จนมาถึงเดือนมีนาคม ดัชนีตลาดหุ้นไทยและเวียดนามก็ตกลงมาแบบวิกฤต ดัชนีหุ้นไทยลดลงมาต่ำสุดประมาณ เก้ ก้าร้อยหกสิบเก้า จุด หรือประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นปีก่อน ในขณะที่ดัชนีเวียดนามลดลงมาเหลือ หกร้อยหกสิบสาม จุด หรือลดลงประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกัน ก็เป็นอย่างที่รู้กันดัชนีตลาดหุ้นของไทย rebound หรือฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว คล้ายๆจะเป็น V-shape ภายในไม่กี่เดือน ดัชนีขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า จุด หรือเท่ากับการติดลบจากปลายปีก่อนแค่ประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันตลาดหุ้นเวียดนามก็ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ เก้าร้อย จุด หรือเท่ากับติดลบประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปลายปีก่อน การปรับตัวขึ้นของดัชนีหุ้นครั้งนั้นทำให้นักลงทุนต่างก็มีความหวังว่าทั้งไทยและเวียดนามคงจะผ่านเรื่องของโควิด สิบเก้า ไปอย่างดี และก็ไปในแนวทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในสหรัฐที่ดัชนีทุกตัวก็ต่างปรับขึ้นกันหมด เนื่องจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นดิจิตอลและไฮเทคที่กำลังมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอานิสงส์โควิดที่ทำลายเศรษฐกิจยุคเก่าแต่เอื้อประโยชน์แก่เศรษฐกิจยุคใหม่การปรับตัวขึ้นของหุ้นในรอบสั้นๆนี้ ถ้าคิดว่าคนเริ่มเข้าตลาดในช่วงต่ำสุดของวิกฤตโควิด สิบเก้า ในตลาดหุ้นไทย พวกเขาจะได้กำไรเฉลี่ยถึงประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ สองถึงสาม เดือน ในตลาดหุ้นเวียดนามตัวเลขก็จะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยว่าทำไมตัวเลขการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นของนักลงทุนใหม่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงนี้ แต่แล้วก็เช่นเดียวกันกับทุกครั้งในประวัติศาสตร์ หุ้นที่ปรับตัวขึ้นไปแรงก็ปรับตัวลงอย่างไม่คาดคิด ดัชนีหุ้นไทยลดลงมาอย่างต่อเนื่องนับจากเดือนมิถุนาจนเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า จุด ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเท่ากับว่าดัชนีลดลงจากปีก่อนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหลายคนกำลังจะกลัวว่ามันกำลังจะลดลงอีก เนื่องจากตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจและปัญหาหลายอย่าง รวมถึงการเมืองไทยที่กำลังถาโถมมากระทบตลาดหุ้น ตรงกันข้ามดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามนั้น แม้ว่าช่วงแรกปรับตัวลดลงแบบเดียวกันกับตลาดหุ้นไทย แต่ในที่สุดก็ปรับตัวขึ้นกลับมาเป็นขาขึ้นที่ เก้าร้อยแปด จุดในวันเดียวกันนี้ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นถูกคาดการณ์ดีว่าจะเติบโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และทุกอย่างดูสดใส ข้อสรุปของผมจากการมองวิกฤตดัชนีตลาดหุ้นไทยและเวียดนามมาตลอด และโดยเฉพาะหลังจากที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นั้น ผมมีความรู้สึกว่าดัชนีตลาดทั้งสองแห่งนี้มีความคล้ายกันมากจนแทบไม่น่าเชื่อ ระดับและผลตอบแทนของดัชนีรวมถึงเวลาที่เกิดขึ้นนั้นแทบจะตรงกัน ความแตกต่างที่พอจะเห็นได้บ้างก็คือผลตอบแทนของเวียดนามวัดจากดัชนีนั้นที่ผ่านมานั้นดีกว่าของไทยเล็กน้อย แต่ในระยะเวลาไม่กี่เดือนหลังจากที่เกิดโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่าดัชนีหุ้นของเวียดนามจะเริ่มฉีกออกจากตลาดหุ้นไทยนั่นก็คือหุ้นเวียดนามสามารถทนทานต่อวิกฤตได้ ในขณะที่หุ้นไทยนั้นอาจจะไปไม่รอด ทั้งหมดนั้นสาเหตุก็เพราะว่าเศรษฐกิจของเวียดนามและไทยในอดีตที่ผ่านมามีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากในแง่ที่ว่าต่างก็โตขึ้นมาจากการลงทุนจากต่างประเทศ และอาศัยการส่งออกเป็นหลัก ผู้คนสังคมจำนวนประชากรและภูมิประเทศเองก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าไทยเริ่มต้นก่อน อย่างไรก็ตามมาจนถึงเมื่อเร็วๆนี้ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ทั้งสองประเทศอาจที่จะกำลังแยกออกจากกัน นั่นก็คือคนไทยกำลังแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว และก่อให้เกิดปัญหาสารพัด ทำให้เศรษฐกิจไทยไม่สามารถเจริญเติบโตอย่างที่เคยเป็นมาได้ ในทางตรงกันข้ามเวียดนามกำลังอยู่ในช่วงพรามนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงอายุของประชากรกำลังเอื้ออำนวยอย่างที่สุดต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งไม่มีอะไรมาขวางได้รวมถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ประมาณ ห้า ปีมาแล้วที่ผมเขียนบทความเรื่อง The Next Thailand and Beyond ซึ่งกล่าวถึงเวียดนามและส่วนตัวก็เริ่มไปลงทุนในตลาดเวียดนามโดยวิธีการซื้อหุ้นทั้งตลาด เพราะผมเชื่อว่าถ้าเวียดนามเติบโตหุ้นของผมก็จะเติบโตไปด้วยอย่างไรก็ตามผ่านมา สี่ ปีครึ่ง ดูเหมือนว่าพอร์ตเวียดนามของผมจะไม่ไปไหน ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับเวียดนามที่ผมคิดไว้นั้นไม่ผิดเลย เพราะประเทศดีขึ้นต่อเนื่อง ดัชนีก็ปรับขึ้นพอไปได้ สิ่งที่ผิดก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเลือกหุ้นลงทุนที่ผมเลือกหุ้นตัวเล็ก ไม่ได้เลือกหุ้นเป็นรายตัว อย่างไรก็ตามตั้งแต่โควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันพอร์ตเวียดนามของผมกลับดีขึ้นมากทุกพอร์ตมีผลตอบแทนที่ดีและเป็นบวกเมื่อเทียบกับต้นทุน ไม่ได้เป็นผลตอบแทนที่ดีเลิศเมื่อคิดถึงระยะเวลาที่ลงไป แต่ก็ดีพอที่จะทำให้ความผิดหวังของผมลดลงไปมาก ว่าที่จริงลึกๆแล้วผมกลับเริ่มมีความหวังกับตลาดหุ้นเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง เพราะดูๆแล้วหุ้นเวียดนามรวมถึงหุ้นที่มีศักยภาพสูงมากในตลาดยังมีราคาที่ถูกมาก ถ้าวันไหนคนเวียดนามหันมาลงทุนในตลาดหุ้นมากเหมือนอย่างในตลาดหุ้นไทย หรือวันไหนที่ตลาดหุ้นเวียดนามได้รับการยอมรับจากสถาบันการลงทุนระดับโลก ก็มีโอกาสว่าหุ้นจะปรับตัวสูงขึ้นไปได้สูงกว่านี้อีกมาก ซึ่งผมต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นความเห็นและก็การเก็บสถิติของดอกเตอร์นิเวศ มาหลายปีแล้วก็จากการลงทุนของด็อกเตอร์นะครับ ก็สุดท้ายแล้วการลงทุนอะไรยังไงเนี่ยนักลงทุนหรือว่าเพื่อนๆนักลงทุนเองเนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะพอร์ตการลงทุนเป็นพอร์ตของเพื่อนๆเองจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยเวียดนามหรือในต่างประเทศรวมถึงอเมริกาแล้วแล้วก็เพื่อนๆจะต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนนะครับเพราะว่าไม่ว่าการลงทุนในที่ใดแล้วก็ตามล้วนมีความเสี่ยง แต่ผมก็ต้องขอบอกตรงนี้ครับว่าความเสี่ยงน่ะมันสามารถจัดการแล้วก็ควบคุมได้ด้วยความรู้ประสบการณ์และก็ทักษะในการลงทุนสำหรับวันนี้ผมและพอดแคสต์ของช่อง Money Hero ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ